วันนี้เราจะพาไปส่องความน่ารักของลิซ่าและชยอง จากคอนเสิร์ต BIRN PINK ลอสแองเจลิสและประเด็นร้อนปมเต้น twerk และการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศของชยองกันค่ะ ตอนชยองพูดบนเวทีคอนเสิร์ต มีตอนหนึ่งที่เจนนี่จะทำหัวใจกับชยอง แต่ชยองพูดอยู่จึงมองไม่เห็นว่าเจนนี่ทำหัวใจรออยู่แล้ว กว่าจะเห็นเจนนี่ก็ย้ายไปทำหัวใจคู่กับพี่ซู พอเจนนี่มองจอเห็นว่าชยองหันมาทำหัวใจด้วย เจนนี่เลยหันมาทำหัวใจกับชยองอีกครั้ง แต่ชยองหันไปทางอื่นเลยมองไม่เห็น แต่ลิซ่าเห็นว่าเจนนี่ทำหัวใจค้างอยู่ จึงได้ทำหัวใจคู่กับเจนนี่ ซึ่งเป็นจังหวะที่ชยองหันมามองพอดี จากภาพคอนเสิร์ตในลอสแองเจลิสจะเห็นได้ว่ามีตอนที่ลิซ่าและชยองยืนพูดใกล้กันมากๆ มากจนอีกนิดเดียวน่าจะชนกันแล้ว จริงๆเป็นตอนที่ชยองชี้ให้ลิซ่าดูแฟนคลับบ้านเบสของชยอง แต่ช่วงหันหน้าคุยกันอาจผิดจังหวะไปหน่อย จนหน้าแทบจะชนกัน อันนี้ต้องยอมรับว่ามันใกล้มาก ใกล้มากถึงมากที่สุดเลย มีช่วงที่ชยองออกไปเต้นด้านหน้า แบบเลยขอบเวทีออกไปอีก และตรงนี้มีช่องว่างระหว่างรอยต่อขอบเวทีที่ค่อนข้างลึกและอันตราย ลิซ่าเลยไปชะโงกดูด้วยความเป็นห่วงปนสงสัยว่าชยองออกไปเต้นตรงนั้นได้ยังไง พอชยองเดินกลับเข้ามาบนเวที ลิซ่าได้ชี้ไปที่ช่องนั้น เหมือนกับบอกว่าตรงนี้มันมีช่องว่างเล็กๆนะ แล้วมันก็แยกออก ก็คงเป็นห่วงแหละ ถึงรีบเดินไปบอก ไม่อยากให้ลงไปเต้นตรงนั้นอีก ช่วงนั้นลิซ่ายังไออยู่ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะชยองแรปคล่องขึ้นมาก ทันทีที่ลิซ่าพูดว่า โรซี่ let's go องค์แรปก็ลงที่ชยองทันทีแบบอัตโนมัติ เดี๋ยวนี้ชยองแรปคล่องปรื๋อ คนสอนภูมิใจมาก กอดไปหนึ่งที มีคนชูป้ายลิซ่าและชยองทำท่าร็อกที่ลิซ่าเคยลงในสตอรี่เพื่ออวยพรวันเกิดชยอง ชยองชี้ให้ลิซ่าดูแล้วทั้งคู่ก็ทำท่าเหมือนกับในรูปพร้อมกันแบบไม่ต้องมีใครบอกใคร เป็นอะไรที่แสบซ่าแต่น่ารักแบบแพ็คคู่มาก ชยองเรียกลิซ่าให้มาหาและชี้ให้ดูอะไรบางอย่าง ลิซ่าเดินมาหาชยองและไอไม่หยุด ชยองกอดลิซ่าเอาไว้อย่างอ่อนโยน และมองหน้าลิซ่าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย แชยองอัพสตอรี่ไปเดินเล่นสวยๆพร้อมกับหมุนตัวเป็นนางแบบและยิ้มอย่างมีความสุข ในสตอรี่แท็กพี่จีซู และให้เครดิตตากล้องส่วนตัวคนที่ถ่ายรูปและวิดีโอให้ว่า Photo by Lily เพราะไม่งั้นตากล้องจะงอน เพราะเคยเล่าว่าเคยโดนงอนมาแล้ว เพราะลงรูปแล้วลืมใส่เครดิต แชยองกับปมถูกสื่อเกาหลีบางสำนักโจมตีเรื่องการเต้น twerk ว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม และมีการเรียกร้องให้ออกมาแบนเธอ ความจริงเราจะเห็นว่าท่าเต้นนี้เป็นที่นิยมกันมานานหลายปีแล้ว และไอดอลเกาหลีเกือบทั้งวงการต่างเคยเต้นท่านี้กันหมด หรือแม้แต่ member เกือบทุกคนก็เต้นท่านี้ แต่ทำไมแชยองถูกบางสื่อโจมตีแค่คนเดียว นี่อาจเป็นธรรมดาของคนดังที่ตกเป็นเป้าหมายของบางสื่อ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความฮอตของเธอลดลงเลย ความจริงก็คือความจริง แชยองไม่ได้เต้นเพื่อเจตนายั่วยวนหรืออนาจารแต่อย่างใดแชยองกับการแสดงความเห็นเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศ หรือ LGBTQ จนถูกสื่อเกาหลีโจมตีในเรื่องนี้ มีแฟนคลับคนหนึ่งตะโกนถามเธอว่า โรซี่ คุณสนับสนุนสิทธิเกย์ใช่ไหม แชยองไม่ได้ตอบว่าอะไร เธอเพียงแค่ยิ้มแล้วทำมือลักษณะชาวร็อก ความจริงแล้วถ้าดูจากคลิปจริงๆ ตอนแชยองทำมือแบบนั้น แชยองไม่ได้มองกล้องคนที่ถามเรื่องนั้นแล้ว เหมือนผ่านไปทักทายแฟนคลับคนอื่นแล้วมากกว่าแต่ไม่ว่าคำตอบของเธอจะเป็นอย่างไร ก็ถือว่าแชยองน่ารักและให้เกียรติคนที่ถามอย่างมาก เพราะในเกาหลีในเรื่องความหลากหลายทางเพศ ยังไม่เป็นที่ยอมรับและถือเป็นข้อห้ามของเหล่าศิลปินในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถึงแม้ช่องของเราจะถูกสร้างขึ้นเพื่อชิป chaelisa แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องการให้ศิลปินที่เรารักต้องเป็นในสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็น หรือต้องออกมาสนับสนุนในเรื่องความหลากหลายทางเพศใดๆ คงปฏิเสธไม่ได้ว่า blackpink ในวันนี้ได้พาความเป็น K-POP และประเทศเกาหลีให้เป็นที่ยอมรับและโด่งดังไปทั่วโลก แต่การยอมรับในความหลากหลายอันเป็นสากลนี้ ทำไมเกาหลียังมีข้อจำกัดสำหรับศิลปินอยู่อีกขอบคุณที่รับชมและรัก chaelisa